การเดินทางไปกรุงเทพในสมัยก่อนนี่มีแต่ใช้รถไฟเนาะญาติโยม เอาบรรยากาศการนั่งรถไฟ เอาบรรยากาศการหอบของพะรุงพะรัง นะ ไปฝากพี่ต้อนน้อง ตามจารย์ครูสากับยายมีไปนำกัน นี่ นะเฒ่าตายายทั้งสองคนก็เตรียมพร้อมที่เดินทางดันดุงตัดสินใจลงกรุง สัมภาระเครื่องต้อนมาหุ้มถอนไก่กอง ของฝากจากพี่น้องหลายหลากหน้าประการจากข้าวสารของกินหาบจนวินเสสายหมายสถานี ต้นเมืองอุบลรถไฟลองจนว่าหลังกงของน้องได้เฮห้องว่าปวดแอว แสงทองใสสว่างแล้วแจ้งส่องอรุโนเมื่อยอักโขเท่าใหญ่เอ้ยฮอดสถานีแล้ว ฟังเสียงแซวแซวจนสถานีเมืองอุบลไปซื้อตั๋วแล้วขึ้นเกียได้หกโมงพอดีรถไฟเปิดโบสถ์กล้องขบวนเคลื่อนบ่ไตหลัง ฟังเสียงดังเป้งปางล้างลั่นเป็นจังหวะอินเตอร์เนียก็เลยขับเร่งเร็วผ้าใหญ่ ได้ยินแซวแซวห้องน้ำกันเป็นตานายนั่นแม่นเสียงคนขาย ข้าวหลามหมูแดงพองน้ำส้มน้ำส้มเด้อข้าวหลามเด้อข้าวหลามเด้อปิ้งไก่และปิ้งไก่ นมห่อนอยู่รถไฟ ขบวนรถไฟเคลื่อนย้ายศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดกะสัวแซวคนห่วงจะขายของหวานหรือส้มมาขนมปังทั้งบะหมี่ โอ้ยรถไฟจอดสถานีสาวกันตื่มเน่งหน่อยตาละห้อยคันพองหวาน แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านก็เมนหมู่ปนไทยเนียงละออภาษาเสียงบ้องอบบายเสียงเว้า เอกบ่ทันพ่อเข้าก็เลยไป ถึงสถานีลำปลายมาถึงโคราชเขตเบื้องเมืองบ้านแม่ยามู ประวัติศาสตร์จารึกไว้ยังโกโก้ได้ยกย่อสรรเสริญเกิงเหลือเกินเก่งเหลือเกินคุณหญิงโมหูสาตุให้หนีภัยจนชาวไทยดังไทยหูจังดีได้ทวนที่เอิ้นว่าท้าวสุรานารีอนุสรณ์หูปันกามีไว้ให้ซื่นส ม คิดอยากไปโนกราบก้มเขาว่าอยู่ในเมืองหน่อยหนึ่งเสียงสัญญาณโหวดรถไฟดังกองยินแต่เสียงโนสะเทือนกองเออตึงตังแล้วเคลื่อนที่ เพียบมานั่งเท่ายายมี อย่าดีแขนออกไปป้องเยี่ยมระวังเด้อระวังไว้อย่าเผลอ อย่าจะโงกจะเงอคอสิขาดรถหายเท่ายายเอ้ยสองเท่าตายายก็จอแจลำแลกว่าใส่ บ่อยากอายเอามือสีเบิ่งยายมีต้นไม้แล่น ยายมียายมีต้นไม้แล่นไว้เสนั่นต้นได้ต้นไม้แล่นไว้เสนั่นยายมี เท่ามีแงนแท้แล่แล่แล้วซื่นสะอ่อนเลียวเบิ่งทรงคือสิแอแอนฟอนโตรถสะอ่อนกะอุกใจคิดไปหลายความถูกบอนสิได้เจอภายนา บ่เคยมาไกลบ้าน ไกลสถานนอกของที่ทุกขคักทุกขคักเสียงรถไฟดังจังสีสะอ่อนโออ่อนมโน สองข้างทางมีแต่บอนโกโกเดียระดาษภูเขาเป็นลำเนางดงามโยกย่อนสูงคอยบ้างก็เป็นดอยตันนาผางามงามตั้งตะงานภูเขาลาดแลนผ่านทิวทัศน์สองฝากข้างสวยสร้างสะอาดงาม เฮ็ดเอ็นหนาโนพวกพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์เดโน อยากให้เห็นนำกันจังแม่นมันสวยโก กาบคืนเมื่อเท่าจันจานี่สิไปคุยโมให้คนฟังอย่างเต็มที่โลดไฟแล่นสถานีถึงภาชีเขตแล้ว แต่ผู้ครึ่งหนึ่งบัดเหลียวโค้งไว้คืน ทั้งคิดให้สะอื้นโอเอาเข้าหลังเข้าลูกยังบ่ทันหนีได้อยู่กันได้หุ้มถอนบัดนี้ได้จอนไปค้นกำนาตกละกำฟันฟ้าซ้ำลูกนกลูกกาพากันหนีนอต่อสู้บ่มีผลดอกวางโจร จากรถไฟ ในผ่านพ้นบนใดเนี่ยจึงแวะปากสาประจักษ์อยู่ในใจว่าเขตไทยเสียงเว้า แสงตะวันกระสุนเสาทินนกรก็ค่อยคำทางรถไฟกระจวนนำมาควันขโมงเล่งห่อบ่ลอสาดอกเวียนใบ อโยธยากระเบ็ดใส่บางไปอินหูได้ยินเสียงไทยภาคกลางเขาเน้นเว้าบ่เป็นซาซ้ำเสียจะจ้าจะจ้าบ่น่าเบิ่งบัดนี้รถแล่นถึงหัวลำโพงใหญ่กว้างเมืองหลวงตั้งฟังทน นะ ล่าสองตายายกันใจห่อนบ่ฮู้เองเอาทั้งสิไปมีแต่ไทยกับเจ๊กพูดไปบ่เป็นซ้ำจากแม่นกำน้อสองเพื่อเฒ่าไทยเฮาบ่ฮู้ที่ คักละเด้อเฒ่ายายมีคอยรถมืดแปดด้านจากปีตานว่าจังใด คิดบ่ออกซอกบ่ได้ ปานไก่นอถึกตีของก็มีลุงลังนั่งบ่เป็นยืนเสือเอาละเด้อสองเขือเท่าทรงเงาบ่เข้าท่ายืนอีเดิงเกิงกลางเลี้ยวเบิ่งแล้วหน้าเท่านั้นก็คือดำว่าดังกันทุ่มแท็กซี่นั่นนาผู้ลังคนก็สู้สีไปไหนดีคุณลุงไปไหนดีคุณลุงบอกมาสิพาใหญ่ บายเอาของแล้วดึงซ้ำหัวขมำลมกับที่ อาขวงเอ้ยมาดึงกูจังได ดึงจังไดอย่างนี้บ่ขอกันจะได้ดึงกันขึ้นรถจังไดนี่ นี่ใส่เสียสวมอัปปีว่าสีดาคอยพันยานเขาสิให้กับพ้องกันแต่ก็คิดโนสะบันปล่อยได้อยู่ในใจ บอกความในเขาฟังสู่ปาการดอกจนสิ้น บอกว่าโลกของผมหากมาทรงสิ้นสางเรียนหนังสืออยู่เขตที่ กำฟังทนบุรีพาเที่ยวหาแน่ถอนเงินจ้างพอบ่มี เลยได้ขี่แท็กซี่พาเที่ยวดอกตามหาวาสนาเห็นกันจังลุงดันมาเห็นหัว สาวตูลุลามาแดงลูกสายพรโจกระกะดอโจกระกะดอ สิเป็นท่านเจ้าคุณ โจกระดักกะดอสิเป็นขันท่านเจ้าคุณเหลียวเมืองคนก็แตกอยู่เบิ่นเบิ่นขึ้นไปสู่ถึงกุฏิ ท้าวยายมีเฮยเฮาบ่งวมเหงาดอกเข้านี่โชคเฮามีจึงได้เห็นหน้าโบตาที่กินฮอดเอามาจอดพักเล่นศาลาหน่อยจึงคอยไป เดี๋ยวนี้โน คือสิเข้าบ่ได้คนอังเต็มกุฏิ ให้คนนี้เบาบางจึงย่างไปเถอะโนเท่าสามเณรก็มาเว้าถามข่าวเข้าบอกหูข่าวคือจังเสียง เฝ้า เน้นเล่าเจ้าก็เลยอยากหู จังได้ถามสอดอกไล่เลียงเลียงเสียง เขาจันสาโนตลอดเจียงว่าเท่าอยู่เมืองอุบล มาสองคนหวังสิยามเพิ่นมาเลี้ยงท่าน พ่อขอวอนเน้นลาบอกมาหาให้พ่อแน่บอกว่าพ่อกับแม่มาจากเมืองอุบลฮอดแล้วให้มาตอนว่าลำลอง เน้นกระเบ็ดตวงของหลวงพ่อมาแดงสองเท่าแยงนำหลังให้คอยมองแลจ้อง อย่าไม่ต้องพันแล้วเอาไฟมาจูดโตโลถ้าพ่อน้องลูกลาหาท่านเตือนมาโน เตือนมาโน เด้อ